ดาวแรงดวงแตก แนะวิธีรับดาวเสาร์ย้าย 1 มีนาคม 2566 ช่วงเวลาแห่งการโคจรของดาวเสาร์ ดาวพระเคราะห์ที่หลายคนหวั่นวิตก วันนี้จะมาแนะวิธีแก้เคล็ด โดยเฉพาะสองราศีที่พระเสาร์เข้าเต็มๆ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ดาวสำคัญเกือบหมดพร้อมใจกันย้าย ไม่ใช่แค่ดาวเสาร์ค่ะ แต่ยังมีดาวมฤตยูที่เราเซ็งๆกัน เป็นดาวแห่งความตาย ดาวแรงๆคือดาวอังคาร เทพแห่งสงคราม และพระเกศ ดาวแห่งความวุ่นวาย ก็จะย้ายในเดือนมีนาคมนี้ สองราศีผลเคราะห์ แนะทำบุญส่งพระเสาร์ กล่าวว่าราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ต้องแสดงความยินดี เป็นสองราศีที่จะรู้สึกดี ถือว่าผลเคราะห์ สองราศีนี้หากทำบุญไหว้พระ หรือทำบุญอะไรก็ตาม ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ส่งดาวเสาร์ออกจากดวงเรา แต่ถ้ามาใหม่ให้มาดีๆ เพราะบางทีมีโอกาสกลับมาใหม่ ถึงกลับมาไม่ได้ทับราศี แต่อาจจะทับลัคนาทับดาวจันทร์ ทับตานุลักษ์ หรือมีอีกมากมาย จึงให้อธิษฐานส่งท่านไป เหมือนคนเราเลิกกันจากกันด้วยดี กลับมาเจอกันก็เป็นเพื่อนกันได้ พระเสาร์เข้าบางราศีดวงแตกวางแผนรับมือ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม และราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ดาวเสาร์กำลังเล็งชะตา ต้องระวังเป็นพิเศษจ้า ขออธิบายเพิ่มเติม ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความหนักเหนื่อย เรื่องภาระความรับผิดชอบ คนดาวเสาร์เข้าชีวิตเดิมที่เหนื่อยอยู่แล้ว หากดาวเสาร์เข้าใจร้อย แต่บางอาชีพ ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้เงินเยอะขึ้น เช่นอาชีพที่ได้เงินรายชั่วโมงได้เงินเยอะขึ้น แต่ก็เหนื่อยมากขึ้น ข้อดีของราศีกุมก็คือ ดาวประจำราศีคือพระราหู การที่ดาวเสาร์เข้ามา ดาวเสาร์เป็นคู่มิตรกับพระราหู พระราหูคือเลข8 พระเสาร์คือเลข7 เหมือนเพื่อนมากอดออดเรียก เพื่อนมาดีกว่าศัตรูมา มีดีก็ต้องระวัง ราศีกุมต้องมีเรื่องเหนื่อยแน่นอน ถ้าวางแผนไว้แล้ว เหนื่อยหน่อยแต่ลุยได้เลยไม่ต้องห่วง แต่ราศีสิงห์อันนี้ต้องเตือนจริงๆเพราะดาวเสาร์ที่มาเล็งตำราเรียกดวงแตก คนราศีสิงห์ในช่วงนี้ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราต้องระวังคนรอบตัวจะสร้างปัญหาให้กับเราต้องระวังให้มากบางคนมีปัญหาเรื่องคอนแทคสัญญาหุ้นส่วน บางคนมีปัญหากับสภาพแวดล้อมต้องฝากไว้ว่าชีวิตจะมีโลกใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมแต่ระวังโดนโกงโดนหักหลังที่สำคัญต้องมีสติอย่างเผลอใจเผลอรอย รับปากอะไรใครไว้ก็ต้องระวังรับปากมั่วซั่วไม่ได้เพราะเรื่องสัญญามีปัญหาบางทีทำไม่ได้จะมีปัญหาตามมา วิธีแก้เคล็ดไหว้ทำบุญรับดาวเสาร์ย้าย ให้ไหว้พระพุทธรูปปางนาคปกพระประจำวันหันหน้าตัวเราไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จัดเตรียมของไหว้หรือทำบุญโดยของ7ชิ้น7อย่าง หรือ10อย่าง แล้วแต่ความพร้อม จัดของไหว้ตามสีประจำดาวเสาร์คือสีดำหรือสีม่วงเช่นองุ่นของไทยสีม่วงขนมชั้นอัญชันน้ำอัดลมควรเป็นอาหารคาวหวานที่จะมีสีดำหรือสีม่วงก็ได้ ให้ถวายดอกไม้ที่มีสีม่วงเช่นดอกบัวสีม่วงดอกอัญชันและดอกกล้วยไม้ จุดธูปตามจำนวนของไหว้7หรือ10ดอกตั้งนะโม3จบพร้อมกับสวดบูชาพระเสาร์ ผู้ที่บูชาพญานาคให้จัดบายศรีถวายถือเป็นฤกษ์ดี หากไม่สามารถเดินทางแนะนำให้สวดมนต์ที่บ้าน ไหว้ได้ทั้งวันหรือใช้ฤกษ์ 19.10 น.บทสวดบูชาพระเสาร์กล่าวนโม3จบ ก่อนสวดบูชาพระเสาร์แบบย่อ โสมานะกะริถาโท แบบเต็ม ยะโตหังภัคคินิอริยายะชาติยาชาโต นาพิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคัพผัสสะ สวดทั้งหมด10จบ